ครับวันนี้ก็มาดูทหารไทยครับ ปฏิบัติการในวันนี้นะครับ ก็ความคืบหน้านะครับ ก็หนักกว่า 2 วันแรกนะครับ ดูจากความเสียหายนะครับ ทางกัมพูชาก็เสนอข่าวที่ว่าการสูญเสียของฝ่ายทหารนะครับกัมพูชาไม่เยอะนะครับ ประมาณ 40 กว่าๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะหลักร้อยขึ้นไปนะครับ เพราะว่าครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2ครับสู้รบกันนะครับ ผมว่าครั้งที่ 2นี่น่าจะหนักกว่า เพราะว่าครั้งที่ 1เนี่ยจะสู้ก็คือฝ่ายทหารเราก็คือทหารบกนะครับเป็นหลักนะครับ แต่คราวนี้นะครับเป็นสู้ในรอบที่ 2นี้ผมดูแล้วนะครับ ผมว่าของเราเนี่ยจะเน้นกับกองทัพอากาศนะครับ ที่ส่งเครื่องบินนะครับโจมตีเป้าหมายที่ว่าหลักๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับผมถือว่าความเสียหายนะครับ เยอะนะครับ แต่ดูในช่องทีวีของเขานะครับผมดูก็ไม่เสนอข่าวการสูญเสียนะครับ อะไรเลยนะครับ มันจะเป็นได้ไงนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยจะมีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะว่าจะโจมตีตรงไหนนะครับ ยังไงก็ดูช่องของเรานะครับ เพราะว่าจะมีอัปเดตช่วงนี้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าติดตามการสู้เพราะว่าเพื่อนๆครับก็หลายคนอยู่ครับ เพราะว่าส่งคลิปมานะครับ สลับกับช่องปลาของเราด้วยนะครับ
กล้องหมอว่า
แน่นจังเลย เสียงนี้แหละ ที่ตชดชอบ
นี่ยับเข้ามาใกล้เฮา
เหมือนได้กลับบ้านเก่า
เว้าแนวที่ล่ะ
เดควันขึ้นแล้วนะ
กล้องหมอว่า
ไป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 
សំរងយើងនេះ
មេនេះសេពីមេអះកងបិញមេកងបិញ។